และก็ใช่เขาจริงๆด้วยค่ะ ก่อนที่จะถึงจุดที่เรายืนอยู่ หมีสีน้ำตาลเดินตัดขึ้นบนถนน ไม่สนใจว่าจะมีรถวิ่งผ่านมา ซึ่งคนในรถก็คงไม่ทันสังเกตว่ามีหมีเดินขึ้นมาจากขอบถนน แล้วมันก็วิ่งข้ามไปอีกฝั่ง ในที่สุดเราก็ได้เจอกันอีกครั้ง แม้ว่าเราจะตั้งใจมองหาเขาอยู่ทั้งวัน แต่วินาทีที่ได้เจอกัน มันเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แต่ก็นานพอที่เราจะสามารถบันทึกภาพเขาไว้ได้ ทีมงานสำรวจธรรมชาติเดินทางเข้าสู่พื้นที่อุทยานแห่งชาติ Shiretoko ด้วยความตั้งใจจะเก็บภาพและเรื่องราวที่สะท้อนถึงความสมบูรณ์ ความเป็นธรรมชาติของผืนป่าและท้องทะเลที่นี่ เราได้สัมผัสภาพหมีสีน้ำตาลที่ใช้ชีวิตในผืนป่าแห่งนี้อย่างมีความสุข รวมถึงสัตว์ป่าหายากอีกหลายสายพันธุ์ ผืนป่าแห่งนี้จึงได้รับการปกป้องให้เป็นแหล่งอาศัยและขยายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตทั้งในป่าและในทะเล เพราะมีหมีอยู่ ป่าจึงอยู่ เมื่อป่าอยู่จึงเป็นแหล่งกำเนิดของลำธารมากมายหลายสาย ให้ปลาแซลมอนเข้าไปวางไข่ และเติบโตมาเป็นอาหารของมนุษย์ นี่คือรูปแบบของธรรมชาติที่ควรรักษาไว้ให้ดำรงอยู่เช่นนี้ตลอดไปค่ะ
จะแบกเป ข้ามภูผาพงพนาอย่าไม้ขวางกันจะไปให้ถึงฝั่งแสงตะวันนาที่แห่งนั้นที่มีผองเรา สดใส ดอกไม้ผีเสื้อ จะแบกเป ข้ามถนน ไปสู่ชนรอการกอบเกื้อเอาดวงใจ พ้องเราเอื้อเฟื้อเป็นดังเรือข้ามลำน้ำเชี่ยว แบ่งเบา ความทุกข์ระทม ก้มลงจูบแผ่นดินแม่ อบอุ่นแท้ ปานสองแก้มที่เปรยิ้มและแววตา ปรารถนา
ตลอดช่วงเวลาที่เราทำการสำรวจอุทยานแห่งชาติชิเรโตโกะ
อันใส
ของประเทศญี่ปุ่นนี่นะครับเราพบว่าความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่นะครับ ได้ถูกมนุษย์เข้าไปจัดการนะครับจัดแบ่งสรรปันส่วนให้เป็นโซนนะครับจึงทำให้ความอุดมสมบูรณ์ที่นี่ยังคงมีความใกล้เคียงกับธรรมชาติเป็นอย่างยิ่งนะครับเราจะได้พบเห็นสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นกวางหมีสีน้ำตาล นะครับหรือว่าสุนัขจิ้งจอกหรือแม้กระทั่งนกเค้าแมวนะครับ ออกมาหากินและในคาบสมุทรนะครับก็จะพบเห็นปลาแซลมอนนะครับซึ่งอาศัยแม่น้ำในอุทยานแห่งชาติชิเรโตโกะนะเขาจะว่ายทวนน้ำขึ้นมาเพื่อวางไข่นะครับแล้วก็กลับลงไปหาแพลงก์ตอนกินในทะเล อันนี้นะครับเป็นความสมดุลทางธรรมชาติที่เกิดจากการจัดการที่ดีนะครับนี่แหละครับฝากไว้ด้วยทีมงานสำรวจธรรมชาติทำเรื่องแบบนี้ก็เพื่อที่จะปลุกสำนึกให้คนเราอยู่กับธรรมชาติให้ได้นะครับอยู่กันแบบทนุถนอมอยู่กันแบบเอื้ออาทรต่อกันนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ